เรื่องสำคัญเมื่อวานคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีคุณผู้ชมฮะอันนี้เราต้องตามเพราะมันเหี้ยมมากประเด็นคือยายแกอยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ
และปรากฏแกบอกว่านึกว่าเป็นผีเขมรแล้วมันข่มขืนยายพอมันข่มขืนยายเสร็จเนี่ยมันขอนอนต่อแล้วมันจะข่มขืนยายอีกยายบอกยายไม่ไหวแล้วพอได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนกู้ภัยเขาไปเจอเขานึกว่ายายล้ม
อืม อืม
ตอนหลังยายบอกไม่ใช่ผีเขมรมันข่มขืนกู้ภัยก็เลยบอกเอ้ยสงสัยไม่ใช่แล้ว
อืม
แสดงว่ายายน่าจะไม่ใช่ล้มแล้วยายน่าจะโดนข่มขืนจริงๆคุณผู้ชมเห็นสภาพยายใช่ไหมแล้วเปิดเสียงยายคอคอหน่อยก็ได้เมื่อวานยายถ่ายทอดอ่ะแล้วน่าสงสารมาก
ขืนด้วย อยู่คนเดียว
อะไรขึ้นอะอยู่ๆมันก็มาตีเอาเลย
มันมาตีเมื่อไหร่
เมื่อคืนอ่ะ
เมื่อคืน แล้วมันทำอะไรบ้าง
อืม มันก็ข่มขืนยาย
ข่มขืนด้วย
อืม
ยายอยู่คนเดียวเหรอครับ
ครับมันมันทุบหัวคุณยายนะฮะแล้วก็นอนอยู่กับคุณยายจนบอกเกือบสว่าง
ค่ะ
เห็นหน้ามัน
ล่าสุดเปิดวงจรปิดอีกตัวหนึ่งฮะตำรวจเก่งมากนะฮะไปลากคอไอ้หมอนี่ได้สำเร็จคือสภ.บางพลีนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นตาลุงวัยห้าสิบสี่ปีถูกไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะ
วงจรปิดเนี่ยเดินอยู่บนสะพานนี่ไอ้หมอนี่ฮะ
อืม
ไอ้เจ้าโจ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าตำรวจไปลากคอมาเป็นที่เรียบร้อยไหนลองดูหน้าชมหน้าจริงๆหน่อยฮะปรากฏว่าเจ้าโจยอมรับครับว่าเมาเหล้าสี่สิบดีกรีขาดสติจึงเดินเข้าทางด้านข้างก็คือปีนหน้าต่างแล้วก็เข้านี่นี่เห็นไหมฮะเพราะเมื่อวานเราได้วงจรปิดอีกตัวนึงเนี่ยมันไม่เห็น
ทางเข้าออกหมู่บ้านค่ะ
แสดงว่าทางด้านหน้าเนี่ยไม่เห็นมันเข้าไปด้านข้าง
ใช่ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตำรวจไปเจอมันกินไปสี่สิบดีกรีมันขาดสติจึงปีนเข้าทางด้านข้างเห็นคุณยายนอนอยู่จึงเอามือขวาอุดปากเอามือซ้ายทำการลวนลามแล้วตบคุณยายไปสองครั้งเพราะคุณยายสู้อ้างบอกว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยอวัยวะเพศไม่แข็งด้วยความที่คุณยายมีการสวดมนต์ระหว่างที่มันจะย่ำยีมันบอกมันสำนึก
อืม อืม
ได้ยินเสียงคุณยายสวดมนต์ฮะมันก็เลยหนีครับโอ้โหมีเสียงโจด้วยนะฮะคนที่ปีนไปทำร้ายคุณยายวัยแปดสิบสี่ครับ
ผมผิดไปแล้วขอโทษครับยาย
เห็นยายบอกว่าที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยแบบเป็นเสียงคนกัมพูชาเป็นอะไรที่จริงเราเป็นคนไทย
ใช่
อืม
เราทำร้ายร่างกายยายยังไงบ้างครับ
ก็มือปิดปากอย่างเดียว
อืมแล้วไม่ได้มีทุบต่อยตีไม่มีใช่ไหมครับ
ก็ตบไปสองทีตบที่แก
ยายมีการขัดขืนไหมคะ
ก็ขัดขืน
แล้วทำไมตามตัวยายถึงมีบาดแผล
เขา เขาก็สวดมนต์ผมก็เลยหยุด
สาเหตุที่หยุดนี่คือยังไง
ยายเขาสวดมนต์เหรอ
ที่ที่ได้ยินเขาสวดมนต์ปุ๊บเราคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ใช่ ใช่ หยุดเลย
สำนึกหรือ
ครับแต่มัน
แล้วทำไมทำไมตามตัวยายถึงมีบาดแผลค่อนข้างที่จะเยอะ
แล้ว
อันนี้ก็
เรา
ดิ้นเขาดิ้นค่ะ
อ่าใช้ใช้พูดง่ายใช้มือทำร้ายร่างกายหรือใช้อาวุธอื่นมามือมาอะไรไหม
มือ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอกับญาติญาติแถวบ้านคุณยายนะชื่อว่าคุณแอ๋วคุณแอ๋วบอกว่าเจ้าโจเนี่ยสนิทกับลูกคุณยายด้วยนะแล้วปกติยายดีมากเลยปกติเนี่ยยายจะทำกับข้าวให้กินหลังๆเนี่ยลูกชายยายไปทำงานที่อื่นเจ้าโจก็จะมาที่นี่เป็นประจำโจมักจะสร้างภาระและความรำคาญให้กับครอบครัวของทางด้านคุณแอ๋วด้วยถูกไหมครับเมย์และเห็นบอกว่าเอาจริงคือมันมักจะขับรถแวะเวียนมาโดยตลอดที่สำคัญเนี่ยโจเนี่ยมักจะมาตกปลาแถวๆบ้านของคุณยายฮะแต่มักจะดื่มเหล้าแต่ก็ไม่เคยเห็นขาดสติจนกระทั่งล่าสุดก็เลยเพิ่งมาทราบว่าน่าจะเมามากแล้วก็อาศัยตอนที่คุณยายอยู่คนเดียวเข้ามาทำร้ายคุณยาย
อืม
ก็ลุกขึ้นมาจากที่นอนแกนั่นแหละ แล้วเขาก็เดินมาตรงหน้าประตูบ้านนี่แหละ แล้วเขาก็มาเรียกเรียก เนี่ยเรียกผู้ชายเขาก็เรียกนายนาย มาช่วยยายหน่อยยายยายไม่ไหว ก็เลยวิ่งไปวิ่งไปก็ไปดูแก แล้วแฟนเขาก็บอกว่าเอ้ายายแอดมาดูมาดูยายที่หน้าเป็นอะไรไม่รู้เขียวหมดช้ำหมดเลยก็ถามแกแกก็บอกว่าผีเขมรมาตีแก
ผีเขมร
ใช่ตอนแรกครั้งแรก
คุณผู้ชมครับและล่าสุดนะ แบงค์ใช่ไหมนภัสได้หลักฐานมาบ้านของเจ้าโจรเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลยายนะ
อืม ค่ะ
อยู่ในชุมชนเปิดหลักฐานทีละตัวเลยเห็นบอกนี่ใช่ไหมครับเมย์นี่หลักฐานตัวเต็มฮะ
จะเห็น
สี่สิบดีกรีนะฮะ
ใช่ค่ะเที่ยงคืนเก้านาทีของยี่สิบเก้ากันยายนจะเห็นในโจก็คือลักษณะเสื้อด้านบนไม่ใส่ใส่กางเกงเนี่ยค่ะเดินออกมาจากบ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเดินมุ่งหน้าไปทางบ้านของคุณยายซึ่งอยู่ไม่ไกลอย่างที่ว่านี่ค่ะตอนนี้ออกไปคือเที่ยงคืนเก้านาทีนะคะตอนขากลับมาที่บ้านเนี่ยกล้องวงจรปิดตัวนี้จับภาพได้คือตีสามยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
อ้าว แล้วมันบอกว่ามันอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวแสดงว่าโกหก
ใช่
เพราะว่าคุณยายบอกอยู่เกือบถึงเช้านะฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะอยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะประมาณสามชั่วโมงครึ่งอะค่ะแล้วก็ทิศทางที่เดินกลับมาก็คือจากบ้านของคุณยายอันนี้มุมหน้าบ้านในโจมันมีกล้องอีกมุมหนึ่งค่ะที่อยู่ระหว่างทางบ้านคุณยายกับบ้านในโจคือบริเวณทางโค้งนะคะจะเห็นพฤติกรรมค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะเพราะว่ากล้องตัวที่สามเนี่ยก็คือภาพนี้ระหว่างทางจะเห็นในโจเดินไม่ใส่เสื้อตอนตีสองห้าสิบเอ็ดนาทีอันนี้กลับมาจากบ้านคุณยายแล้วค่ะแล้วต้องบอกว่ากล้องตัวนี้แหละที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไล่แล้วปรากฏว่าไปเจอในโจซึ่งเป็นบุคคลต้องสงสัยแล้วตอนแรกเนี่ยเอาไปสอบในโจไม่ยอมรับสารภาพแต่มันขัดแย้งกับร่างกายในโจที่มีรอยขีดข่วนสุดท้ายเจ้าหน้าที่เค้นสอบจนยอมรับสารภาพเนี่ยค่ะเดินทางกลับไปบ้าน
นี่ นี่ ไหนลองเปิดภาพตอนที่โดนจับอยู่ในโรงพักคู่ขนานกันด้วยสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักฐานที่ทำให้จับกุมตัวไอ้หื่นที่กระทำกับคุณยายวัย
ค่ะ
แปดสิบสี่ ปีได้